มาเด้อพี่น้องมาเฮ็ดป่นปลาทู อันนี้คือคลิปตั้งแต่มื้อเช้าเด้ แต่ว่าเพิ่งเอาลงตอนแลง เฮาก็ตำพริกที่เฮาคั่วไว้ตำมุ่นๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาปลาทูใส่ แป๊บหนึ่ง ตำมุ่นแล้วนี่เฮาก็แกะก้างออกปลาทูแกะก้างออก แกะออกเบิดแล้วก็ตำให้มันเข้ากันกับบักพริก ตำตำตำมุ่นมุ่นให้มันเข้ากัน แล้วค่อยเอาเครื่องปรุงใส่ ป่นปลาทูหรือว่าน้ำพริกปลาทูที่ภาคกลางเขาเอิ้นล่ะ ใส่เครื่องปรุง ใส่ปลาแดก แต่ว่าข่อยบ่ใส่น้ำปลานะมื้อนี้เพราะว่าปลาทูเขาอะค่อนข้างเค็มแล้ว ก็เลยบ่ใส่ผงชูรสน่ะใส่ไปแล้วตั้งแต่ตอนตำบักพริก ก็เลยสิเห็นแต่ตอนใส่ปลาแดก น้ำปลาบ่ใส่ <laughs> เค็มแล้วปลาทูเขาเจ้าเค็มอยู่ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันสิเค็มเกินความต้องการของร่างกายจั่งซี้แหม ก็เลยบ่ใส่ เราก็ตำตำให้มันเข้ากัน ใกล้แล้วล่ะใกล้ได้กินแล้ว เรียบร้อยเราก็เอาต้นหอมผักชีใส่แล้วก็คนๆให้มันเข้ากัน แล้วแต่ผู้มักน้อยมักหลายเด้ออันนี้ขั้นตอนนี้แล้วแต่ผู้สิใส่บ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังสำหรับคนที่บ่กินผัก คนๆเรียบร้อย ตักออกมา นี่ตักออกมาจากครกแล้วก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้อืมพร้อมเสิร์ฟ มีน้ำพริกปลาทู มีป่นปลาทู มีปลาทูทอด แล้วก็มีผักปัง ผักปังลวก ผักปังมากินกับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมกิน ชุดนอนกะ <laughs> ชุดกินข้าวก็ออกเซ็กซี่แหน่เพราะว่ามันเป็นชุดนอนมื้อเช้านี้บ่ทันได้เปลี่ยนชุดบ่ทันได้อาบน้ำก็คือเฮ็ดตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดแนวกินกินข้าวก่อนจั่งซี้แหม แล้วค่อยมาอาบน้ำ <laughs> แซ่บ